สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองห้าหกหก กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเดือนแห่งความสำเร็จมากมาย ความสมบูรณ์มากมีค่ะ เป็นช่วงน้ำขึ้นต้องให้รีบตักนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ สำหรับชาวกันในเดือนกรกฎาคมนั้นค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาววาสนา เป็นดาวประจำตัวค่ะ และเป็นดาวการงานด้วยนั่นเองค่ะ ท่านย้ายเดินหน้าดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มาตั้งแต่โน้นเลยค่ะ เดือนพฤษภาคมมิถุนายนมาแล้วค่ะ เดินหน้ามาอยู่ในมุมที่ดีมีความสำเร็จมาตลอดเลยนะคะ ทำให้ทั้งวิถีชีวิตวิถีการงาน หรือกิจกรรมอะไรก็ตามค่ะ มีความสำเร็จเป็นไปด้วยดีมาตลอดนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ การงานสมหวังค่ะ และทำในสิ่งที่อยากจะทำนะคะ ถึงแม้ว่าอุปสรรคจะมีเยอะอยู่ก็ตามนะคะ คือสาเหตุมาจากดาวพระเสาร์เจ้าเรือนปุตตานั่นเองค่ะ ท่านย้ายเรือนเข้าไปอยู่ในเรือนอริ ตั้งแต่นู้นเลยค่ะเดือนมีนาคมต้นต้นปีที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ และก็อยู่ตรงนั้นนานไปจนถึงสองปีครึ่งกันเลยค่ะ อ่า หรือประมาณถึงประมาณปีหกแปดเลยนะคะ ทำให้งานในช่วงจังหวะนี้ค่ะ อาจจะหนักอาจจะยากอยู่สักหน่อยนั่นเองนะคะ ทำอะไรก็อาจจะมีคนนะคะ อิจฉา มีแต่คนกลั่นแกล้ง มีศัตรูคอยสกัดกั้นดาวรุ่งนะคะ ถึงแม้ว่าชาวกันเองทำอะไรไม่ได้ด้วยนั่นแหละค่ะ เพราะดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้ากรรมค่ะ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคในช่วงนั้นนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่จะมีผลกรรมที่เคยสะสมมาแต่เก่าก่อนนั่นเองล่ะค่ะ ดังนั้นชาวกันจึงต้องอดทนและมุ่งมั่นกับความตั้งใจเดิมของตัวเองต่อไปค่ะ และดาวพระเสาร์นี้นะคะ ท่านเป็นอริค่ะ สำหรับชาวกันนั้นไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปหรอกนะคะ เพราะดาวพระเสาร์กับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาววาสนาและดาวการงานของชาวกันนั้น ท่านเป็นคู่สมพลกันค่ะ หรือมีความเกื้อกูลกันอยู่ค่ะ ให้ลองสังเกตดูได้เลยนะคะ งานยิ่งลำบาก ค่าตอบแทนก็ยิ่งสูงค่ะ งานยิ่งยากยิ่งท้าทาย หากตั้งใจแล้วค่ะ สุดท้ายผลงานยิ่งออกมาดีมากๆนะคะ หรือแม้แต่ยิ่งมีอุปสรรคค่ะ ยิ่งมีคนคอยกลั่นแกล้ง คอยขัดขานะคะ ก็ยิ่งจะเด่นดัง ยิ่งมีชื่อเสียง ปิดไม่มิดแล้วก็ฉุดไม่อยู่หรอกนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยค่ะ เท่านั้นเองนะคะ แต่เอาละค่ะ เหนื่อยได้ค่ะ แต่อย่าท้อเด็ดขาดนะคะ ชาวกัน ดาวพระเสาร์ท่านมาเป็นอริก็จริงอยู่ แต่เรือนอริก็เป็นเรือนของพระราหูด้วย ซึ่งก็เป็นเพื่อนซีกันกับดาวพระเสาร์ค่ะ ดังนั้นดาวพระเสาร์อาจจะให้ความ เหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ท่านก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรชาว เอ่อ ชาวกันหรอกนะคะ พอท่านใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ท่านก็ยังให้รางวัลให้ค่าตอบแทนอยู่ค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสนะคะ ก็ตกอยู่ในเรือนมรณะนั้น แต่ท่านก็ได้เป็นราชาโชคอยู่ค่ะ คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ทางไกลคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ห่างๆอยู่นะคะ หรือมีคนทางไกลคอยช่วยเหลืออย่างลับๆนั่นเองล่ะค่ะ แต่ถึงอย่างไรค่ะ มรณะเองยังไงยังไงก็คือมรณะอยู่ค่ะ ศัตรูเองนะคะก็มีพอๆกันค่ะ อำนาจก็มีพอๆกันเช่นกันนะคะ คือเอาจริงๆเลยค่ะ ปีหกหก เป็นปีแห่งการชิงไหวชิงพริบกันเลยทีเดียวค่ะ หรือชิงแดงชิงดำกันเลยนะคะ กันเป็นแบบยาวๆไปถึงอนาคตด้วยเลยนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายนะคะ อนาคตข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ค่ะ จากสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำสร้างสะสมมาภายในปีนี้นั่นแหละค่ะ เอาละค่ะ เดือนกรกฎานี้ทั้งดาววาสนาและดาวการงาน ท่านเดินหน้าเข้าสู่เรือนราพะนะคะเอ่อคือเรือนราบนั่นเองล่ะค่ะ แถมก็ได้ตำแหน่งอุดมนรเกณฑ์เข้ามาร่วมด้วยค่ะ ก็เป็นช่วงน้ำขึ้นต้องให้รีบตักนั่นเองนะคะ และพวกช่องทางโอกาสที่จะก่อเกิดในเรื่องของราผลนี้ จะมีประเด็นเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นความเพียรพยายามก็อย่าได้ถดถอยในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นค่ะ กรกฎาคมชาวกันจะเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เพราะเรื่องของงานเยอะงานมากนั่นเองค่ะ เพราะทั้งดาวเจ้าชะตาและดาวการงานนั้นค่ะ ท่านไปอยู่ในเรือนราบนะคะ แถมยังได้อุดมเกณฑ์เข้ามาร่วมด้วยค่ะ ซึ่งอุดมก็คือมากมายสมบูรณ์นั่นเองนะคะ จึงเป็นเดือนที่ไม่มีอะไรที่ติดขัดเลยค่ะ ในเรื่องของการงานภาระเลยนะคะ มีทางออกมีทางไปได้อย่างแน่นอนค่ะ หรือทำอะไรคิดอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆค่ะ งานที่ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสังคมเป็นวงกว้างค่ะ หรือกับคนผู้คนหมู่มากๆนะคะ หรือทำกันเป็นทีมเป็นกลุ่มนี่แหละค่ะ จะมีความสำเร็จดีเป็นอย่างมากนะคะ วาจาจะนำพาซึ่งความสำเร็จค่ะ ในหลายๆอย่างเลยนะคะ จะมีชื่อเสียงจากการงาน หรือจากสิ่งที่กำลังทำอยู่นี่แหละค่ะ หรือมีผู้คนนิยมชมชอบมีผู้คนให้กำลังใจ ทำอะไรก็มีคนสนอกสนใจ มีแรงสนับสนุนผลักดันนะคะ กระตุ้น ส่งเสริมสูง มีบริวารนะคะ คอยช่วยเหลือ คอยผลักดันเป็นอย่างดีนั่นเองในช่วงนี้นะคะ แต่เอาละค่ะ มีคนรักเองก็มีคนอิจฉาเช่นกันนั่นละค่ะ โดยเฉพาะจากขั้วอำนาจเก่าๆ หรือผู้ที่กำลังจะเสียผลประโยชน์และเสียโอกาสไปนั่นละค่ะ ซึ่งก็เป็นธรรมดาจากอิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นๆนั่นละค่ะ แต่ดาวพระพุธนะคะ ดาววาสนาเองก็ย้ายออกจากเรือนคู่ศัตรูค่ะ ก็คือพระราหูนะคะ มาสักพักแล้วล่ะค่ะ ออกมาสักประมาณเดือนสองเดือนแล้วล่ะค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้ที่เคย ผู้เก่าๆ คนเก่าๆนั่นแหละค่ะ อาจจะเคยไม่ค่อยถูกชะตากัน คุยกันไม่ได้นานมากนักนะคะ หรือมีปัญหากัน ตอนนี้ก็เริ่มที่จะรับฟัง หรือมีการพูดคุยกันได้มากขึ้นแล้วล่ะค่ะ แต่ประเด็นที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะคะ ก็คือดาวพระศุกร์นี้ล่ะค่ะ ที่มาจากเรือนการเงินและผลประโยชน์นะคะ แล้วเรือนสุภานั้นนะคะ กับดาวพระอังคารที่มาจากเรือนสหชาค่ะ พวกสังคมนะคะ คนรอบๆตัว หรือคนทางไกลเองก็ตามค่ะ เพราะมาจากเรือนมรณะด้วยสิคะ กับจับมือกันค่ะ เดินหน้าเข้าไปอยู่เรือนวินาศนะคะ แถมเล็งไปที่ดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันทั้งสองดวงเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ ถึงได้บอกว่าจะเป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ มีโอกาสมากจริงๆอยู่นะคะ แต่การแข่งแย่งชิงไหวชิงพริบนะคะ ยังดุเดือดไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะได้มาก็อาจจะเต็มไปด้วยเงื่อนไขที่จะได้มาอยู่นะคะ หรือข้อแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆก็ตามค่ะ เหมือนกับว่าดาววาสนาตกราพะนี่ละค่ะ วาสนามาแล้วนะคะ แต่ดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวเจ้ากรรมเก่าค่ะ กับอยู่ในเรือนอริก็คือเป็นอุปสรรคคอยบดเบียดบดบังอยู่นั่นเองละค่ะ ถ้าถามว่าได้ในสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ไหม จะสมหวังในสิ่งที่รอคอยไหม ในเดือนนี้จะตอบเลยค่ะว่าได้อย่างแน่นอนละค่ะ แต่ก็อย่าได้ไปคาดหวังผลที่สูงจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าไปคาดหวังอะไรที่มากสูงมากจนเกินไป หรือเกินบารมีของตัวเอง วาสนาของตัวเองนี้ละค่ะ หรือไปขัดต่อพื้นชะตาเดิมนะคะ ก็มีโอกาสจะผิดหวังไม่สมหวังได้ค่ะ หรืออย่างน้อยค่ะ กว่าจะไม่สำเร็จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะคะ หรือต่อให้สำเร็จก็อาจจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เสียออกไปด้วยเช่นกันค่ะ อยากจะให้คิด อยากจะให้อ่านให้วางแผนให้ดีค่ะ ให้มองผลในระยะยาวๆ คือ สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ แนวโน้มก็ดีขึ้นดีขึ้นมาโดยตลอดนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไม่ได้ห่วงอะไรเลยล่ะค่ะ ดาวมาตกอยู่ในเรือนราบเป็นเรือนที่ดีค่ะทั้งดาวเจ้าชะตาและดาวการงานมาอยู่ในเรือนราบนี้นะคะ โอกาสก็มีเข้ามาเยอะแยะไปหมดนั่นแหละค่ะ แต่เวลาที่มองนั้นนะคะ จะมองล่วงหน้าไปด้วยนะคะ ห่วงจริงๆนะคะ เป็นห่วงช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนค่ะ ที่กำลังจะเข้ามานี้มากกว่านะคะ เพราะจะมีบททดสอบใหญ่ค่ะ ที่จะเข้ามาให้ต้องฝ่าฟัน แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องร้ายอะไรหรอกนะคะ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ที่จะต้องมุ่งมั่นเอามาให้ได้เท่านั้นเองค่ะ เป็นเรื่องของความคาด ความสมหวังและก็ความผิดหวังเท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นค่ะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปเลยนะคะ พยายามสร้างช้อยนะคะ สร้างทางเลือกให้กับตัวเองให้มากๆค่ะ สร้างมิตรสะสมบุญ สะสมบารมีให้เยอะเข้าไว้ค่ะ ทำให้ดีพูดให้ดีค่ะ ให้เป็นที่รักใคร่ของผู้คนนะคะ หมู่มากๆเข้าไว้นะคะ อะไรที่เป็นเรื่องไม่ดี อะไรที่จะนำไปสู่การขัดแย้งนะคะ อย่าพูดออกมาค่ะ อย่าสร้างประเด็นอะไรที่มันขุ่นเคือง เอาเก็บไว้ก่อน เอาเก็บไว้ข้างในก่อนนะคะ พยายามผลักดันความสำเร็จของตัวเองให้มากเข้าไว้ค่ะในช่วงนี้ และอย่าไปสร้างศัตรู สร้างคู่กรณีคู่ขัดแย้ง หรือปมปัญหานะคะ หรือที่จะหวังไปพึ่งน้ำบ่อหน้านี้ อย่าทำนะคะ จะเรียบร้อยจบเลยนะคะ จะบอกไว้ก่อนเลยค่ะ เดือนสิงหากันยานี้นะคะ มีศึกใหญ่รออยู่แล้วนะคะ เดิมพันนี้ยิ่งใหญ่นะคะ อย่าสร้างภาระที่เกินที่จะควบคุมในเดือนนี้นะคะ จนส่งผลไปถึงเดือนหน้าได้นะคะ เดี๋ยวเลยสักกลางๆกันยายนไปแล้วค่ะ ถึงจะเรียกได้ว่าผ่านพ้นนะคะ สบายอกสบายใจค่ะถ้าหากเลยสักกลางๆกันยาไปแล้วนะคะ ต่อให้มีอุปสรรคอยู่บ้างก็ตามค่ะ ใครๆก็เอาคุณไม่ลงหรอกค่ะช่วงนั้น ดังนั้น วางแผนให้ดีนะคะ ช่วงสิงหาคมผ่านไปให้ได้นะคะ แต่ว่ากรกฎาคมนี้ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่อันนี้เตือนล่วงหน้ากันไว้ก่อนค่ะ จะได้มองภาพกว้างๆ ภาพรวมๆ และก็เตรียมรับมือกันไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ต่อกันที่การเงินกันเลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ดาวพระพุธ ดาววาสนา และดาวการงานค่ะ อยู่ในเรือนราบนะคะ รายได้ลาภผลหรือผลประโยชน์อะไรก็ตามค่ะ ยังคงหาเข้าได้ตลอดเรื่อยๆ ตลอดทั้งเดือนนั่นล่ะค่ะ จะหยิบจะจับหรือทำอะไรก็จะได้ตามที่คาดหวังเอาไว้อยู่ค่ะ และรายได้นี้นะคะ ยังเป็นไปตามที่งานที่ทำและความขยันที่มีอยู่นะคะ โอกาสเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังสามารถที่จะทำรายรับรายได้เสริม หรือมีช่องทางเข้ามาให้ได้เพิ่มรายได้ ช่องทางที่สอง ช่องทางที่สาม ก็ยังมีโอกาสเข้ามาอยู่นะคะ แต่ว่าประเด็นที่สำคัญจริงๆก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวกันจริงๆนี้นะคะ กับอยู่ในเรือนวินาศค่ะ แล้วก็อยู่กับดาวมรณะด้วยค่ะ แถมถูกดาวพระเสาร์คู่เสี้ยนหนามคอยเล็งเข้าใส่อีกต่างหากนะคะ ก็ต้องบอกว่ารายรับก็คือส่วนรายรับนะคะ แต่รายจ่ายมันก็มีเช่นกันนั่นแหละค่ะ ส่วนรายรับนั้นนะคะ โอเคละค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แถมมีโอกาสได้เงินก้อนแบบงงๆเข้ามาด้วยซ้ำไปค่ะ แต่รายจ่ายเองก็มีมากไม่แพ้กันเลยนะคะหรือจะบอกว่ามันเป็นเดือนที่ เดือนแห่งรายจ่ายด้วยซ้ำไปก็ได้นะคะ แต่ว่ารายละเอียดก็ไม่ได้ขอลงเยอะนะคะ เพราะว่าจะออกไปทางไหนบ้างนั่นแหละค่ะ แต่ก็ขอให้วางแผนในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ เพราะสภาพคล่องในตัวคุณนี้นะคะ เริ่มที่จะผันผวนอยู่ไม่น้อยค่ะ รายรับรายจ่ายนี้ไม่ค่อยสมดุลกันนะคะ ก็สวิงไปสวิงมานะคะ เริ่มมาจากเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะ เป็นต้นไปเลยนะคะ และก็ยาวไปเลยค่ะ จนถึงเดือนกันยายนเลยนะคะ หนักหน่วงกันจริงๆก็ประมาณเดือนสิงหาคมที่กำลังจะเข้ามานี่แหละค่ะ จึงได้บอกว่าอะไรที่ เอ่อ อะไรก็ตามที่ตัวเองควบคุมไม่ได้ หรือว่า control ไม่อยู่นี้นะคะ อย่าเพิ่งไปสร้างค่ะ อย่าเพิ่งไปหาทำนะคะ หรือจะไปผ่อนอะไรที่มันเป็นเรื่องของรายจ่ายที่มันมีผลผูกพันไปในระยะยาวเป็นก้อนใหญ่ๆนี้นะคะ พยายามดูกำลังของตัวเองให้ดีนะคะ หรือบางท่านเองก็ตามค่ะ ถ้าได้เงินก้อนเข้ามาจริงๆนี้นะคะ อยากจะให้เอาไปใช้หนี้ค่ะ ถ้ามีหนี้สินค่ะ ให้เอาไปปิดหนี้สินเก่าๆก่อนนะคะ อะไรก็ตามค่ะที่เคยเป็นภาระนะคะ เป็นความหนักหน่วงในชีวิตนี้นะคะ พยายามปลดออกไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปเอามา อย่าเพิ่งไปสร้างมา อย่าเพิ่งไปซื้ออะไรใหม่ๆมานะคะ ปลดเปลื้องหนี้เก่าๆออกไปก่อนค่ะ ให้ตัวเองเบาก่อนจะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะ โอกาสมีเข้ามาก็จริงค่ะ แต่กับดักเองก็รออยู่เช่นกันนะคะ ให้เดินทางสายกลางไว้ค่ะ จะเป็นการดีที่สุดค่ะ อะไรที่ควรจะได้ก็จะได้เข้ามาแบบงงๆนั่นเองล่ะค่ะ และอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองก็พยายามอย่าไปฝืนนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือทำให้ดีเท่าที่ความสามารถของตัวเองที่จะมีเพียงพอทำนั่นแหละค่ะ และจะดีขึ้นเองนั่นเองนะคะ ส่วนด้านของความรักนั้นนะคะ ดาวพฤหัสค่ะ เจ้าเรือนคนรักนี้ไปตกอยู่ที่เรือนมรณะค่ะ แต่ก็ยังได้เป็นราชาโชคอยู่ค่ะ ดาวพระอังคารเจ้าเรือนสาช้าค่ะ สังคม เข้าสู่เรือนวินาศนะคะ ก็เร็งกันไปกับดาวพระเสาร์ค่ะ คู่วิบากกรรม และดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวแห่งกิเลสเองก็เข้าสู่เรือนวินาศนะคะ เล็งกับดาวพระเสาร์คู่เสี้ยนหนามศัตรูกันอีกดวงหนึ่งอยู่นะคะ อ่า โดยรวมก็อาจจะมีความมึนๆ อึมครึมกันอยู่บ้างนั่นแหละค่ะในช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยที่จะ happy ending กันสักเท่าไหร่หรอกค่ะ โดยรวมนะคะ อาจจะเพราะด้วยเงื่อนไขต่างๆ ที่สร้างความห่างเหิน หรือมีภาระในเรื่องของงานเยอะซะจนเกินไปนั่นแหละค่ะ จนไม่มีเวลาให้กันนะคะ ดูแลกันนะคะ น้อยลงนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์มันจืดชืดลงไปได้ค่ะ สำหรับคนโสดอาจจะดีหน่อยนะคะ เพราะดาวแห่งกิเลสนี้นะคะ ถึงแม้จะตกอยู่ในเรือนวินาศก็จริงอยู่ค่ะ แต่อยู่ร่วมเรือนกับดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งเป็นคู่มิตรคู่เสน่หากันอยู่นะคะ คนโสดมีโอกาสจะได้พบรักนะคะ หรือความรักเบ่งบานขึ้นมาแบบกระทันหันทันด่วนเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีคนรักเก่าค่ะ หรือคนที่เคยคุยกันมาอยู่ในช่วงหนึ่งแล้ว อยู่ๆดีๆนะคะ ก็หายไปนี่แหละค่ะ จะมีโอกาสที่จะได้รีเทิร์นกลับมากันอีกครั้ง คุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หรือมีคนเข้ามาแอบรักแอบชอบนั่นเองล่ะค่ะ แต่ตอบยากอยู่นะคะว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ เพราะมีดาวพระเสาร์มาเล็งอยู่ด้วยนี่แหละค่ะ เอาเป็นว่าพยายามเอ่อเลี่ยงนะคะในเรื่องของรักที่ไม่ถูกไม่ต้องก็แล้วกันค่ะ ก็น่าจะดีขึ้นเองนั่นแหละค่ะ ส่วนคนที่คุยๆกันอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดความเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างค่ะ หรือหึงหวงงอนง้อกันอยู่นี่แหละค่ะ อาจจะนำพาไปสู่ประเด็นของการห่างเหินกันด้วยนะคะ หรือว่าห่างกันไปในระยะหนึ่งกันเลยทีเดียวในช่วงนี้นะคะ หรือแม้แต่คนที่มีคู่แล้วก็ตามค่ะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์เองก็ยังมึนๆ อึมครึมๆ ยังไงยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เหมือนไม่พอใจหรือไม่เข้าใจกันอะไรบางอย่างนี่แหละค่ะ พยายามเอาอกเอาใจเขาหน่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาก็แพ้ใจคุณเองนั่นแหละค่ะ อย่าให้เวลากับงานนอกบ้านซะจนลืมภารกิจภายในบ้านซะจนเกินไปนะคะ อย่าให้ขาดตกบกพร่องไปเลยนะคะ ในเรื่องของภายในภายในนี่แหละค่ะ เตือนแล้วนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ส่วนด้านสุขภาพในเดือนนี้นะคะ ชาวกันทำงานหนักค่ะ ค่อนข้างจะบ้างานกันเลยทีเดียวนะคะ ทำงานเยอะหักโหมงานหนักงานมากนะคะ และความเครียดสะสมที่เยอะตามมาด้วยค่ะ และก็ตามมาด้วยสุขภาพก็จะเสียหายไปด้วยนะคะ พยายามดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตใจของตัวเองให้มากๆค่ะ กินอาหารให้ครบค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไปทำอะไรที่ตัวเองชอบบ้างนะคะ ปลูกต้นไม้ดอกไม้ชื่นชมนะคะ ความสวยงามของต้นไม้ดอกไม้ด้วย ไปทานอาหารร้านโปรดที่เราชอบนะคะ ซื้อของที่ตัวเองชอบบ้างนะคะ ชาวกันต้องรักตัวเองให้มากๆเข้าไว้นะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวกันคะ เดือนกรกฎาคมค่ะ โชคลาภมีแล้วนะคะ โอกาสเองก็มีมาแล้วค่ะ แต่มันไม่หมูหมูนะคะ มีศัตรูคอยกลั่นแกล้งอยู่นะคะ มีอุปสรรคอยู่ค่ะ แต่แรงสนับสนุนเองก็มีมากอยู่เช่นกันค่ะ แรงส่งเสริม แรงผลักดันเองก็มีมากพอตัวนะคะ การเงิน การจับจ่ายใช้สอยอาจจะหนักหน่อยนะคะ พยายามนะคะ ให้วางแผนให้ดีๆนิดนึงนะคะ ความรักค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แบ่งเวลาให้สมดุลกันหน่อยนะคะ หรือคุยกันให้เข้าใจกัน เข้าอกเข้าใจกันหน่อยนะคะ เวลาจะเยียวยาความสัมพันธ์เองนะคะ ทำดีคิดดีไว้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่ปากค่ะ วาจาพารวยนะคะ พยายามใช้ภาษาดอกไม้ให้มากให้เป็นนะคะ ขอให้สู้ ขอให้ลุยค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจและรอคอยเอาไว้นะคะ สมหวังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกันย์ค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันไว้ล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังไงก็อยากจะเตือนเรื่องโควิดนะคะ ถึงความรุนแรงจะลดน้อยลงแล้ว แต่ยังไงก็มีคนติดอยู่ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เวลาออกไปข้างนอกปิดแมสเลยจะยิ่งดีเลยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ จาก อี พี ต่อไปกันค่ะ มาเจอกันใหม่นะคะ และก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ และเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ